สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะคะผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับบริษัท Diamond White นะครับทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าบริษัท Diamond White เนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับเชิญเลยครับ
บริษัทของเรานะคะจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อตั้งโดยกลุ่มนักศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่มีประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ ความรู้ ความสามารถ เพื่อผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐานถูกต้องตามหลักสากลนะคะ ในปัจจุบันนะคะ บริษัทของเรามีตัวแทนจำหน่ายที่มีศักยภาพสูงทั้งในเขตกรุงเทพและเขตปริมณฑล โดยกำหนดวิสัยทัศน์ ค่านิยม และกลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ เราดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและโปร่งใส โดยมุ่งเน้นให้บริษัทนะคะ เติบโตควบคู่ไปกับสังคมได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
พันธกิจของบริษัทเรานะครับก็คือ เราจะมุ่งเน้นพัฒนาสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เพื่อตอบโจทย์ประโยชน์สูงสุดของลูกค้า และวิสัยทัศน์ของบริษัทเราก็คือ The Most Business of Skincare
ผลิตภัณฑ์ของทางเรานะคะมีอยู่ สอง ตัวด้วยกันหนึ่งนะคะคือโลชั่นบำรุงผิวกายสารสกัดมาจากเกรปฟรุตทำให้ผิวดูขาวใสอย่างธรรมชาติ มีวิตามิน อี และ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ลดการทำลายจากแสงแดดนะคะทำให้ผิวสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ปริมาณนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะตัวที่สองของเรานะคะก็คือสครับผิวกายนะคะ ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่แห้งกร้านและหมองคล้ำ สารสกัดมาจากมะขามสดนะคะ และมีกากกาแฟนะคะ ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น มีวิตามิน อี วิตามิน บี ทำให้ผิวขาวอย่างธรรมชาตินะคะ ปริมาณ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นการซื้อแบบจับคู่ โลชั่นคู่กับสครับ หรือจะเป็นโลชั่น สอง ขวด สครับ สอง กระปุกนะคะ จากราคาปกติ เจ็ดร้อย บาท ลดเหลือเพียง หกร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ
หลังจากที่ได้รับชมบริษัทของเราไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถติดต่อเราได้ที่ ไลน์ Diamond White Official ได้เลยนะครับ หรือลูกค้านะครับท่านไหนสนใจที่อยากจะทราบโปรโมชั่นของเรา สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook Instagram หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท diamond white ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ